สวัสดีครับ ผมเนนะครับ Productive Dose ของเราก็เดินทางมาสู่ อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ ใน อี พี นี้ผมอยากจะมาพูดถึงกับแอปพลิเคชัน Excel ซึ่งหลายๆคนน่าจะคุ้นชินแล้วก็เคยใช้กันมาบ้างนะครับ แต่ว่านักศึกษาเภสัชอย่างเราก็ได้มีการใช้ Standard Curve ที่อยู่ใน Excel ในการรายงานผลแลบอยู่บ่อยๆครับ ทำให้น้องๆชั้นปีต้นๆ อาจจะยังสับสนแล้วก็ไม่มั่นใจว่าต้องทำยังไงบ้าง ผมในฐานะรุ่นพี่ก็จะขอมาแนะนำเทคนิคแล้วก็วิธีการทำ Standard Curve ให้กับน้องๆทุกคนครับ ไปดูกันเลยครับ
Standard Curve หรือว่า Calibration Curve เป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสัญญาณตอบสนองของเครื่องมือวัด กับความเข้มข้นของสารที่สนใจ โดยสัญญาณที่วัดได้นั้นจะต้องแปรผันตรงกับปริมาณสารที่สนใจ เราจึงมักใช้มันในการเทียบว่าในตัวอย่างของเรามีสารที่เราสนใจอยู่เท่าไหร่ เมื่อเปรียบเทียบจากสมการเส้นตรงของกราฟ โดยตัวอย่างเทคนิคที่นำ Standard Curve มาใช้ มักจะเป็นการวัดค่าการดูดกลืนแสง ยู วี เพื่อหาความเข้มข้นของสารในตัวอย่างครับ เมื่อเราได้ค่าการดูดกลืนแสงของสารละลายมาตรฐานมา สี่ถึงห้า ความเข้มข้นแล้ว เราก็นำข้อมูลมาคีย์ลงในตารางแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ลากทึบไปที่ตาราง เลือกแทรกนะครับ จากนั้นเลือกไอคอนที่เป็นรูปกราฟ Scatter Plot ก็จะได้กราฟที่หน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นผมก็จะทำการเปลี่ยนชื่อกราฟที่เราทำอยู่เป็น Calibration Curve นอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มส่วนประกอบของกราฟได้ตามที่เราต้องการ โดยกดไปที่เครื่องหมายบวกด้านขวามือ สามารถเพิ่มชื่อแกน เพิ่มการเลเบลข้อมูลแต่ละจุด หรือว่าเพิ่มเส้นแนวโน้มก็สามารถทำได้นะครับ โดยในตัวอย่างนี้ผมจะขอกดเพิ่มเส้นแนวโน้มครับ จากนั้นเราก็ดับเบิลคลิกที่เส้นแนวโน้ม ก็จะปรากฏแถบด้านขวามือขึ้นมา ให้เลื่อนลงไปนะครับ เลือกให้แสดงสมการและ R square เราก็จะได้สมการเส้นตรงกับค่า R square ออกมา เราก็สามารถนำส่วนนี้ไปใช้คิดหาความเข้มข้นของสารในตัวอย่างได้แล้วครับ